ตอบโจทย์เหมาะสำหรับรู้สึกว่าวันที่เราปวดหัวหนักๆจากเครียดไมเกรนทำงานเนี่ยดื่มตัวนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Utada Jung ค่ะ วันนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่มีสาระอีกแล้ว เพราะว่าวันก่อนเนี่ยเราทานผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง แล้วมีคำถามว่า เจ้ โอโอโอคนอ่ะชอบเรียกเราว่าเจ้ สงสัยหน้าฉันเหมือนคนทวงค่าแชร์ คือเราได้แบบว่าโพสต์เฟซอยู่ช่วงหนึ่งก็คือว่าเราอ่ะกำลังกินสินค้าตัวนี้อยู่ แล้วมีคนถามเข้ามากันเยอะว่า เจ้ อันนี้ผู้หญิงกินได้เหรอ เออแล้วก็แบบกินได้สิ นั่นก็คือ ตัวนี้ นั่นก็คือตัวนี้ถั่งเช่า อ่านถูกปะ ถั่งเช่าสกัดเป็นของ Handy Herb ไม่มั่นใจว่าพูดถูกหรือเปล่า ถั่งเช่าสกัดจาก Handy Herb คือขวดนี้ห้าสิบห้าบาท เราอะซื้อกินวันเว้นวัน เพื่อให้ดูว่าฉันเคยกินมาจริงๆไหม เดี๋ยวให้ดูคลิปนี้
เช้านี้สดใสกินถั่งเช่าสกัด ต้องการงดกาแฟก็เลยกินนี่แทน เดี๋ยวเราเปิดก่อน คือเขาล่ำลือกันเหลือเกินว่า เปิดยากระวังหก ปกติกินเป็นเม็ด นี่ลองกินแบบน้ำ กินแรง โอเค ดีมั้ง กินเหมือนแบรนด์
เห็นปะว่าฉันเคยกินจริงๆ นี่คือขวดที่กินหมดแล้ว คือมีคนถามว่าเจ้ถั่งเช่าเนี่ยมันเหมาะสำหรับผู้ชายไม่ใช่เหรอ ผู้หญิงกินได้เหรอ ขอบอกว่ากินได้ค่ะ ฉันกินแล้ว ของ Handy Herb ตัวนี้นะ มันเป็นถั่งเช่าสกัด หนึ่งพัน มิลลิกรัม ผสมเห็ดยามูชิตาเกะ มันมีกลิ่นอะเหมือนกับกินแบรนด์เลยนะ แต่สรรพคุณมันรสมาก คือ ห้าสิบห้า บาท เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เราตัดสินใจกินตัวนี้เขาบอกว่านี่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ เขาบอกว่าออกตัวก่อน ออกตัวก่อนนี่คือไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์นะ แต่เราตัดสินใจกินตัวนี้เพราะว่าเราอะต้องการที่จะเลิกกาแฟ ข้อแรกเลยนะ ข้อสองคือเราอะช่วงหลังๆอะทำงานดึกแล้วตื่นเช้าแล้วเพลีย คือไม่อยากกินกาแฟ เราก็เลยไปหาว่าอะไรที่มันช่วยได้ เราก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยเอามาลอง สรรพคุณของตัวนี้ที่เราไปหามาคือข้อแรก มันกินแล้วกระปรี้กระเปร่าไม่อ่อนเพลีย แล้วที่สำคัญก็คือสำหรับผู้หญิงนะคะ มันช่วยเรื่องวัยทองได้ดีคือปรับฮอร์โมน ใครที่ยังไม่มีวัยทองก็ไม่ต้องซีเรียส คือดิฉันก็ก็กินไว้ก่อน แล้วตัวนี้มันไม่มีน้ำตาลหรือสารให้ความหวาน แล้วก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดี เหมาะกับการทานตอนเช้า แล้วก็มันไม่มีคาเฟอีน ตอบโจทย์เหมาะสำหรับคนที่นอนดึกตื่นเช้า ถั่งเช่า ถั่งเช่า ต้องการความกระปรี้กระเป๋า คือกินเข้าไปเลยหนึ่งกว่า ช่วยได้จริงๆจริงๆคือลองมาแล้วคือถ้าไม่ดีจริงฉันไม่รีวิวนะคือถ้าไม่ดีจริงฉันไม่รีวิวนะคือไม่กล้าไงกลัวคนด่าว่ามันไม่ดีจริงแล้วมาพูดสำหรับเราเป็นคนหนึ่งที่อยากเลิกกินกาแฟเราก็เลยเออลองตัวนี้แล้วก็สรรพคุณที่มันเด่นๆสำหรับว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงทานได้หรือเปล่าคือทานได้เราบอกเลยถั่งเช่าถั่งเช่าแล้วสำหรับคนที่นอนหลับไม่สนิทในช่วงกลางคืนก็กินเดคือลองมาแล้วเลยกล้าพูดราคาห้าสิบห้าบาทสามารถซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นคือใครอยากลองใครอยากกินก็ลองไปซื้อดูแต่นี่ขวดน่ารักนะ ขวดแบบเออดูสิขวดแบบสวยอะเออขวดแบบน่าเก็บอะเออเก็บทำอะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อนชอบสะสมนี่คือกินจริงๆฉันไม่ได้เก็บมาจากถังขยะฉันกินจริงๆเออส่วนตัวต่อมาซึ่งดิฉันก็ทานบำรุงร่างกายเหมือนกันเพราะว่าในช่วงนี้ต้องการร่างกายที่แข็งแรงและตัวนี้มันช่วยชะลอวัยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งและยังคงความเป็นอมตะเออเวอร์ไปไม่เป็นอมตะหรอกแต่ว่าให้เราดูอ่อนกว่าวัยอ่ะเออนั่นก็คือตัวนี้ handy herb เหมือนกันตัวนี้จ้า โสมสกัดตัวนี้สามสิบห้าบาทคือเราอ่ะก็ซื้อมาควบคู่กันไปอันนี้เรากินตอนเช้าอันนี้เราก็กินตอนเช้าแต่เรากินอันนี้หนึ่งวันอันนี้หนึ่งวันคือเรากินกันสลับกันหนึ่งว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 ันคือกินวันละขวดแต่ว่ากินสลับกัน ขอมาพูดถึงโสมสกัดดีกว่าเพราะว่าเราเห็นตอนนี้มีพี่แอนซิเลียมอ่ะเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เออตัวเนี้ย คือเขาบอกว่ารสชาติเนี่ย มันไม่ได้อร่อยนะคือกลิ่นโสมก็มีแต่ว่า ยังไงอะฝืนอะฝืนฝืนแต่ก็คือกินได้พยายามเพราะว่าท่องไว้สุขภาพสุขภาพสวยสวยสวยท่องไว้ท่องมนต์ท่องสะกดจิตตัวเองว่ากินเพื่อความสวยกินเพื่อความสวยกินเพื่อความสวยแล้วมันจะกินได้เองคือตัวนี้เขาบอกเขาเคลมมาว่า แต่ฉันกินไว้ก่อนเหมือนเราแบบทาครีมไงคือเราทาเยอะไว้ก่อนกันไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอแก่ปุ๊บมันยวบมันเอาไม่ทันตัวนี้เขาบอกว่าจะช่วยชะลอวัยบำรุงผิวพรรณปรับสมดุลร่างกายซึ่งใครๆก็รู้ป่าว่าโสมมันดีแต่เขาทำให้มันกินง่ายขึ้นและก็แพคเกจจิ้งอ่ะมันดูทันสมัยดูแบบดูวัยรุ่นอ่ะดูเข้าถึงง่ายอ่ะเออสามสิบห้าบาทที่เซเว่นเหมือนกันกินแล้วรู้สึกสดชื่นเหมือนกันแล้วเรารู้สึกว่าวันที่เราปวดหัวหนักๆจากเครียดไมเกรนทำงานเนี่ยดื่มตัวเนี้ยเออมันแบบช่วยได้จริงๆและที่สำคัญผู้หญิงเราเนี่ยถ้ากินของหวานมากไปหรือทานรสชาติหวานๆมากไปทำให้แก่ไวเพราะน้ำตาลเนี่ยมันมันแบบ เป็นตัวที่ทำให้เราแก่แก่เร็วขึ้นอ่ะแต่ตัวนี้จ้าไม่มีน้ำตาลไม่มีสารกันเสียไม่มีสีเจือปนแน่นอนว่าเขาใช้โสมคือของ Handy Herb ทั้งสองตัวเนี่ยเขาเขาเคลมว่าไม่มีน้ำตาลไม่มีสารให้ความหวานเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังลดพวกของหวานหวานก็ทานได้ง่ายๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นใครอยากซื้ออยากกินอยากตามก็ตามไปที่เซเว่นหรือใครจะเข้าไปที่ Handy Herb ของเขาอะ Facebook อะแล้วไปสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้เผื่อจะได้ราคาโปรโมชั่นขึ้น สุดท้าย Utada Jung ฝากไว้นะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพทำงานเยอะขนาดไหน เหนื่อยขนาดไหนก็ต้องบำรุงร่างกาย อย่าให้ร่างกายอ่อนแอแล้วค่อยมาบำรุง กินตั้งแต่เนิ่นๆเหมือนเรานี่แหละ ช่วยได้จริงๆ เห็นไหมอัดคลิปทีไรมีพลังแบบเวอร์วังแบบเออ เอาพลังมาเยอะจากไหนเพราะดิฉันโดบจ้า สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Utada Jung ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เออ ลืมบอก คือช่วงนี้บางคนอยู่บ้านใช่ไหมแล้วแบบมาทำ YouTube อย่างเดียว แล้วก็นอนดึกตื่นสาย เพราะฉะนั้นตัวนี้ช่วยได้บำรุง และที่สำคัญถ้าเกิดว่าช่วงนี้ใครว่างๆทำ YouTube อย่างเดียวไม่ได้ทำสิ่งอื่นใดๆๆเราควรจะทำตัวเองให้ตื่นเช้ามาทำงานปกติ อย่านอนดึกแล้วตื่นสาย ร่างกายมันจะเพลียเด้อ ฝากไว้แค่นี้ บ๊ายบาย ไปจริงๆแล้ว